มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดวาร์ปสาวคนเดียวที่แบงค์ แคลชฟอลIG เปิดตัวชัดเจนสุดค่ะ ถือว่าฮือฮาสุดๆนะคะ หลังนักร้องหนุ่มแบงค์ปีติหรือว่าแบงค์ แคลชโพสต์ภาพจับมือสาวปริศนาพร้อมด้วยแหวนที่นิ้วนางข้างซ้าย จนหลายคนแห่ยินดี แถมนานาไรบีน่ายังคอมเมนต์ชี้เป้า บอกว่า follow อยู่คนเดียวเลยนะ ยินดีด้วยจ้ะเพื่อน จนหลายคนแห่วาร์ปกันรัวๆนะคะ ซึ่งแบงค์เองก็ออกมายอมรับว่าเธอคนนี้ก็คือแฟน และแซวนานาว่า นานารู้โลกรู้นะครับ คบกันมา 4 ปีแล้วครับ ครบรอบ 4 ปีเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งสาวเจ้าของ IG คนเดียวที่หนุ่มแบงค์ฟอร์ก็มีชื่อว่ากุ๊กกิ๊กมรกตพูนผล นางเอกที่เคยเล่นละครเรื่องคู่ซี้ผีมือปราบ ประกบกับติ๊กเจษฎาภรณ์นั่นเองค่ะ โดยปัจจุบันเธอเองอายุ 36 ปี จบการศึกษาจากสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ เคยมีผลงานการแสดงถ่ายแบบ และเคยผ่านการประกวดนางงาม และยังคว้าตำแหน่งธิดาแรงงานประจำปี 2555 มาด้วยค่ะ เปิดวาร์ปสาวคนเดียวที่แบงค์ แคลชฟอลIG นะคะ เปิดตัวชัดเจนที่สุดค่ะ แบงค์บอกว่า นานารู้โลกรู้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ